สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาพาทุกท่านมาดู Triumph ตัว Street Twin นะครับ คันนี้นะครับ นี่คันนี้เลย ช่วงนี้ Triumph จะเยอะนิดนึงนะครับ เป็นกระแสมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Triumph ตอนนี้ลดราคามือสองค่อนข้างจะถูกลงนิดนึงนะครับ สองแสนกว่าบาทก็หาซื้อได้แล้ว หรือประมาณแสนปลายๆนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ลองขับรถพวกตระกูล Triumph นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ลองหาลองดูตามพวกมือสองได้นะครับเพราะราคาตอนนี้ราคาลงเยอะมากนะครับ ไม่แพงนะฮะลูกค้าก็ซื้อมาแต่งกันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ช่วงหลังนี้จะเห็น อาร์ อี เพลาๆไปนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ Triumph กำลังมาอ่ามาเดี๋ยวผมแจกแจงคันนี้ว่าแต่งอะไรไปเยอะมากแค่ไหนนะครับ อยู่ที่คนเราเลือกนะครับ คันนี้ไม่ได้ตัดท้ายนะครับ แต่ผมก็อยากให้ลูกให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ดูหรือว่าได้ชมกันนะครับ ว่าเฮ้ยแต่งแบบโดยที่ยังไม่ได้ตัดท้ายก็สามารถที่จะแต่งได้นะครับ แล้วแต่แนวของแต่ละคนนะครับ ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองนะครับ ที่จะนำเสนอให้ทุกๆท่านดูนะครับ ใครชอบมุมไหนของรถคันนี้นะครับ ก็เก็บราคาไว้นะครับ แล้วก็ สั่งของที่ร้านได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าครับ ด้านหน้านะครับ ส่วนคันนี้เป็น Street Twin เก้าร้อย นะครับอ่า Street Twin เก้าร้อย เนี่ยล้อเนี่ยเขาจะให้มาเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กเราสามารถซื้อล้อของพวกทีร้อยมือสองหรือว่าอะไรพวกนี้ที่เป็นล้อเส้นลวดสามารถใส่ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณชุดหนึ่งประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะหาหรือว่าจะเจอนะครับ ของแท้ซื้อแล้วใส่ได้เลยสำหรับ Street Twin ที่อยากมาเปลี่ยนเป็นล้อเส้นลวดนะฮะใครที่ไม่ชอบนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เป็นล้อแม็กแล้วก็แต่งได้เลยนะครับสำหรับสายเดินทางสายใช้งานนะครับ เพราะว่าเป็นล้อแม็กก็จะเป็น tubeless ดีกว่าไม่ต้องใช้ยางในนะฮะตัวนี้ก็จะมาลงยาง Pirelli นะครับ เอ็ม ที หกสิบ นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมาครับจานดิสนะครับ อันนี้ก็เป็นจานดิสหน้าเป็นของแต่งนะครับของกัฟเฟอร์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะ ตัวนี้สามารถเล่นหมุดเป็นสีๆได้นะครับ เพิ่มเงินอีก สองพัน บาทนะครับ สามารถเลือกหมุดสีเงินเอ่อสีดำสีทองน้ำเงินแดง แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะฮะแล้วก็ปั๊มหน้านะครับ อันนี้ใส่ปั๊มแต่งนะครับของแบมโบนะครับ เป็นต้นตัวรุ่นหูชิดนะครับ ราคาอยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ซื้อขานะครับ ใส่ได้เลย ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวขาอะแดปเตอร์นะครับ แต่ต้องเน้นย้ำไว้ก่อนนะครับ ใส่ได้เฉพาะ ล้อแม็กเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นรถรุ่นปีเก่านะครับ ที่เป็นล้อแม็กสามารถซื้อใส่ได้เลย ไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับอ่าขึ้นมาอีกนิดนึงครับยางโช้คหน้าของใครเก่าใครเปื่อยใครแตกนะครับ เปลี่ยนที่ร้านได้นะครับ ราคาคู่ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็กันสะบัดโอลินนะครับ ตัวนี้นะฮะกันสะบัดโอลินราคาสีดำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ แล้วก็ตัวขาจับนะครับของร้าน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู เองนะครับ ราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะฮะ ต่อมานะครับขึ้นมาดูอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็นขาไฟเลี้ยวนะครับขาไฟเลี้ยวหน้างาน ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ราคาอยู่คู่ละแปดร้อยไฟเลี้ยว M-Pin นะครับโมโตแกเก็ตนะฮะราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัวปลอกครอบโช้คสีดำนะครับตัวยาวตรงนี้เลยนะฮะทั้งทั้งชุดนะครับราคาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับขาไฟหน้าราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ใส่กระโหลกไฟหน้าแต่งทั้งชุดเลยนะครับราคากระโหลกอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับตัวนี้สว่างมากนะครับราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทครับ พอสำหรับรถ Triumph ตัว Street Twin นะครับคันไหนที่เปลี่ยนขาจับไฟหน้าหรือว่าอะไรครับที่ยังเป็นรถรุ่นปีเก่าพวกปี สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด แบบอะไรพวกนี้นะครับต้องอาจจะต้องเปลี่ยนขาไม้ด้วยนะครับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะฮะ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดอัปเกรดนะครับโช้คหน้านะครับของโอลิมราคาอยู่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วต้องซื้อน้ำมันด้วยอีกหนึ่งขวดอีก หนึ่งพัน บาทนะครับประมาณ แปดพัน แปดร้อย บาทนะครับต่อมานะครับขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์เยื้องนะครับราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับถ้าใครต้องการของแท้ของโมโทนนะครับจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทสามารถสั่งซื้อได้นะครับทั้งสองราคาอยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับที่จะใช้นะฮะอันนี้เปลี่ยนชุดแฮนด์ใหม่นะครับอันนี้เป็นแฮนด์ปีกนกตัวเตี้ยนะครับราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็มีใช้สายเบรกยาวทั้งเส้นเลยนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทกับสายคลัตช์นะครับสายคลัตช์สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ ว่าลูกค้าคันนี้จะค่อนข้างที่ กระเถิบแฮนด์เพื่อให้ขี่สบายมากขึ้นนะครับจากแฮนด์ที่อยู่ตุ๊กตาเดิมนะครับก็เอียงเข้าหาตัวอีกนะฮะมันจะได้ครับขี่แล้วนั่งหลังตรงอย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือถ้ายืนตามปกติของผมนะ อ่ะนี่พอเวลาวางมือปุ๊บพอดีเป๊ะนะครับจริงๆไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตุ๊กตาก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็เปลี่ยนตุ๊กตาช่วยด้วยอีกนิดนึงนะฮะ ต่อมานะครับมือเบรกมือคลัตช์นะครับตัวนี้ตัวพับได้นะครับล้มแล้วไม่หักนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับใครที่เปลี่ยนกระจกใต้แฮนด์นะครับราคา หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นแฮนด์นิ้วอยู่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทต้องซื้ออุดกระจกด้วยนะครับอุดกระจกคู่ละสี่ร้อยห้าสิบ บาทแล้วก็ปลอกแฮนด์ครับซ้ายขวาครับตัวนี้เป็นปลอกแฮนด์ของบิดเวลนะครับลายข้าวหลามตัดราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทครับ อ่าคันนี้อาจจะใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับถังน้ำมันครับอันนี้เป็นถังน้ำมันซื้อถังน้ำมันของกีร้อยยี่สิบนะครับมือสองนะครับราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นแปดมาสั่งหาซื้อที่ร้านได้นะครับแล้วแต่จังหวะที่จะมีหรือไม่มีนะครับค่าทำสีถังอ่าอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับเป็นเวอร์ชันนี้นะครับสีดำไล่โทนเทาเข้มแล้วก็มีเทาอ่อนนะฮะแล้วก็เล่นลายโลโก้ Triumph นะครับตัวโบราณใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ลายข้างถังลายอังกฤษผิวๆนะครับราคาค่าทำสีถังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับตัวนี้ ออกมานะครับกันล้มนะครับอันนี้เป็นกันล้มสามเหลี่ยมของร้านเราเองนะครับราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะคะแล้วก็มีสปอตไลท์เปียครับสปอตไลท์เปียชุดนี้นะครับหนึ่งชุดจะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นกับแปดร้อย บาทนะครับขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นจาก เก้าพัน เก้าพัน เก้าพันเก้าร้อย นะครับหรือ เก้าพันแปดร้อย เนี่ยครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นหมื่นกับแปดร้อยบาทนะครับได้ครบทั้งชุดนะครับแล้วก็เจ้าตัวสวิตช์นะครับที่ยังเป็นเอ่อตอนนี้ก็อย่าย้อนกลับมาเป็นตัวรุ่นเก่าสมัยก่อนนะครับพอตอนนี้เลิกผลิตแล้วอันนี้เรามาแปะไว้ตรงนี้นะครับที่เปิดของสปอตไลท์นะฮะ นี่เลยเป็นตัวปุ่มกดแบบนี้แล้วนะครับไอตัวกลมๆไม่มีแล้วนะครับหาไม่ได้แล้ว อ่าสำหรับคนที่จะติดสปอตไลท์นะครับอยู่ที่เราจะติดนะครับสวิตช์เราจะติดตรงไหนก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ผมซ่อนไว้อยู่ตรงคอนะครับเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาดูบนแฮนด์นิดหนึ่งนะครับแฮนด์ตรงเนี้ย ของถ้าคุณเห็นท่านผู้ชมลองดูนะครับโล่งหมดเลย เห็นไหมครับไม่มีอะไรเหลือเลยสายฟงสายไฟนะครับเราเก็บสายไฟซ่อนเข้าไปในแฮนด์ทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวงานที่สายไฟเอ่อเก็บสายไฟเข้าไปร้อยเข้าไปในแฮนด์นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับอยู่ประมาณเจาะแฮนด์ใหม่ทำสีแฮนด์ใหม่อะไรพวกนี้นะครับ สามารถเก็บสายไฟเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าลูกค้าอยู่ไกลจากร้านผมมาให้ทำนะครับไม่แนะนำให้ทำนะครับเพราะเวลาขั้นตอนการ service จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับอยากให้อยู่ใกล้ๆนะครับถึงทำให้นะฮะตัวนี้ อ่าต่อมานะครับไล่มาถึงฟินคอท่อครับ ฟินคอท่อตัวนี้ของโมโทนนะครับ ราคาอยู่ ห้าพันเก้า ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นฟินดอกใหญ่นะฮะ แล้วก็มีกาดมะน้ำครับกาดมะน้ำอยู่ราคา สองพันห้าร้อย ครับแล้วก็กันแข้งนะครับของที่ร้านนะครับตัวลายเซ็น สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกันนะฮะ แล้วสำหรับรถรุ่นปีเก่านะครับใครที่มีแผ่นชาร์จที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับย้ายมาอยู่ข้างในตรงช่องตรงนี้ด้วยนะครับหลังหม้อน้ำนะฮะตัวขาย้ายแผ่นชาร์จนะครับตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ไม่ให้สายไฟแผ่นชาร์จขาดนะครับเขาเดี๋ยวนี้เขาจะย้ายมาอยู่หลังหม้อน้ำกันหมดแล้วราคาอยู่ตัวขาจับอย่างเดียวนะครับราคาอยู่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองสามารถสั่งซื้อที่ร้านได้นะฮะ แล้วก็ท่อครับอันนี้ท่อเป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับของโลเวลสีดำนะครับราคาอยู่ชุดละ สองหมื่น บาทนะครับตัวนี้ถ้าเป็นสีดำนะถ้าเป็นสีเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับสั่งผลิตได้ทุกแบบทุกตัวนะครับ ต่อมานะครับเป็นหัวเกียร์ครับหัวเกียร์แต่งนะครับอยู่ที่ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็พวก ฝาครอบตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งเอามาพอร์ตโค้ดใหม่ได้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีเงินค่าทำอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับ มีอะไรอีกหนอเดี๋ยวดูก่อนพักทงพักเท้าอะไรพวกนี้ครับเก็บงานเก็บสีใหม่หมดนะครับชิ้นหนึ่งอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับประมาณนี้ มาไล่อยู่ชุดท้ายอีกนิดนึงครับชุดท้ายนะครับอันนี้ไม่ได้ตัดท้ายนะครับอันนี้เป็นเบาะแต่งนะครับเป็นทรงสลิมนะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับเบาะตัวนี้จะคล้ายๆทรงของศูนย์นะครับของศูนย์จะราคาค่อนข้างแพงนิดนึงราคาอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทหรือมือสองอยู่ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดพัน หรือ เก้าพัน บาทนะครับอันนี้เป็นเบาะแต่งที่ร้านนะครับจะหนากว่าทรงของศูนย์นิดนึงเพื่อความนุ่มนวลนะครับบางทีมันบางเกินไปก็เจ็บตูดเนาะอันนี้ก็อยู่ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับสั่งซื้อกันได้นะครับแล้วก็บังโคลนหลังสั้นครับโคนหลังสั้นตัวนี้เป็นงานมีเนียมนะครับตัวหนานะครับไม่หักไม่แตกแน่นอนนะครับนอกจากชนอย่างเดียวเลยนะฮะราคาอยู่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับไฟท้ายอนาล็อกนะครับตัวนี้สว่างโคตรๆนะครับบอกได้เลยนะครับราคาอยู่ สี่พันห้าร้อย แล้วก็มีขาป้ายตัวนี้ครับขาป้ายหลังนี่เลย เป็นงานรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับใครที่ไปใส่ขาป้ายข้างเบื่อแล้วอยากใส่ขาป้ายท้ายอย่างเงี้ยครับสามารถมาสั่งซื้อตัวขาป้ายตัวนี้ได้นะครับตอนนี้กันตกนะครับอันนี้รถเน้นใช้งานนิดนึงมีคนซ้อนนะครับก็ต้องมีกันตกหลังนิดนึงครับอันนี้ก็จะโมให้สั้นลงสำหรับโช้คหลังที่ใส่โช้คแต่งไอตัวคุมโช้คที่มาอยู่ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะใส่ได้นะครับอันนี้ก็ตัดสั้นให้เป็นแค่ใช้แค่กันตกอย่างเดียวนะฮะโช้คหลัง Öhlins ครับโช้คหลัง Öhlins ราคาอยู่ที่สองถ้าเป็นต้นเดียวนะครับแบบนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทเอ่อ สองหมื่นกับหกร้อย บาทนะครับแต่ถ้าเป็นแบบมี sub tank ราคาอยู่ สามหมื่นแปดร้อย ครับ นี่ มาดูที่จานหลังอีกนิดนึงนี่ข้างหลังครับจานหลังกาเฟอร์ครับราคาอยู่ เก้าพัน เก้าพัน บาทถ้วนนะครับแล้วก็ตัวปั๊มหลังนะครับตัวนี้เป็นด้วงนะฮะราคาอยู่ ห้าพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็มีขาจับตัวนี้อีกตัวหนึ่งสามารถซื้อแล้วใส่ได้เลยนะครับขาจับอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทไม่เกิน สามพัน บาทนะครับแล้วก็ต้อง fitting สายตัวนี้ใหม่นะครับราคาอีกประมาณพันกว่าบาทถึง สองพัน ครับผม นี่ใกล้หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วมีโซ่สเตอร์นิดนึงครับ ทางด้านนี้ตากล้องวนมาดูหน่อย โซ่สเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็นสเตอร์ของไลโน่นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับหน้าหลังเลยชุดหนึ่งแล้วก็มีโซ่นะครับอีก สองพันแปดร้อย บาทนะครับ ขาไฟเลี้ยวหลังก็จะเป็นขาไฟเลี้ยวของแต่งนะครับราคาสี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็ไฟเลี้ยวหลัง เอ็ม พิน นะครับราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า มาจบจบแน่นๆนะครับครบๆลองไปดีดเครื่องเลขกันดูนะครับว่าคันนี้หมดไปเท่าไหร่นะครับหลายตังค์อยู่เหมือนกันเยอะเหมือนกันนะครับแทบจะซื้อรถได้อีกคันเลยสำหรับคนที่ชอบนะครับชอบแต่ง service หรือว่าอะไรพวกนี้ครับทักมาปรึกษาทางเพจร้าน ดับเบิลยู เอส ดับเบิลยู ได้นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับที่จะสอบถามหรือว่าดูคลิปของเราเป็นข้อมูลเป็นอ่าชอบใครชอบตรงท้ายแบบนี้ใครชอบมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถมาสั่งซื้อที่ร้านแล้วก็ไปติดตั้งเองได้นะครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกับ Triumph โอ้ยลืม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 โทษทีครับมาฟังเสียงท่อโลเวลตัวนี้หน่อยอันนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษครับฟังเสียงกันนิดนึง ทุกทีมีจุ๊บอุดเสียงให้นะครับ แต่อันนี้ถอดออกแล้วนะครับ เป็นชุดฟู ผมบอกไม่ได้ครับว่าทรงอะไร แล้ว ทุ้ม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 นะครับนุ่มๆทุกใบนะฮะ บอกได้เลยนะครับว่าหนักหนักแน่นทุกใบ อ่า ดุดันแน่นอนครับ เสียงของโลเวลนะครับรับประกันนะครับไม่แพ้กับของแท้ของนอกได้เลยนะฮะ อ่าสำหรับคนที่ใช้ท่อสีดำนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยหรือว่าส่งมาเซรามิก coating ที่ร้านนะครับใครที่มีอยู่แล้วอยากทำท่อสีดำก็สามารถส่งมาเซรามิกได้นะครับคอท่อนะครับประมาณหนึ่งคืบแรกครับประมาณนี้ครับ จะขาวด่างลอกได้นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปผมก็อยากให้มีความรู้ไว้นะครับจะได้ไม่ต้องไปกังวลว่าเฮ้ยทำสีมาแล้วมันต้องไม่ลอกสีหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับทุกคันนะครับจะด่างดำเอ่อเป็นด่างสีขาวได้นะครับลอกได้นะครับแค่ประมาณตรงช่วงคืบแรกเนี่ยประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับอ่ะยังไงฝากคลิปนี้ไปด้วยอย่าลืมอุดหนุนน้ำยา pro moto ของเรานะครับน้ำยาเคลือบสีรถน้ำยาทายางดำนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ